โอ้ยสัมภาษณ์ หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมเซิร์ฟนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจาว่านะครับ
เป็นไงบ้าง EP 1 on air ไปแล้ว feedback เป็นไงบ้าง
เป็นไง
ถือว่าดีมากครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของหลายๆประเทศในช่วงเวลาหนึ่งเลยรู้สึกว่าดีใจมากปลาบปลื้มมากครับ
ใช่ครับ เท่าที่อ่านตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่แฟนๆแท็กมาก็รู้สึก happy มากๆแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบนะครับ
เราดูเราเล่นเองเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าหลายคนก็รอคอยคู่เรา
สำหรับผมแล้วกันผมรู้สึกว่า อ่ะมันพัฒนาได้มากกว่านี้ เรื่องนี้ก็ยังถ่ายไม่จบเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็มีถ่ายเรื่องนี้อีกเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน ให้ทุกคนได้ดีให้ทุกคนได้ดูสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกันครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจครับว่าเห็นตัวเองในกล้องแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ก็หล่อดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็หล่อดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เออจริงจริงว่ะ
แล้วก็เห็นแฟนคลับเขาทำ edit มาอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆใช่ครับ
อย่างจะว่าพี่บอกว่าทำไมจะต้องแบบว่าไปเพิ่มเติมเรื่องการจบ
ผมรู้สึกว่า ไม่หมายถึงว่ายังไงมันก็ มันต้องดีได้มากกว่านี้อยู่แล้วอะแบบมันคงไม่อันนี้มัน
มันไม่มีเหมือนแบบว่ามันไม่ได้มี limit มันก็พัฒนาได้ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อันนี้มันคงไม่ใช่อันนี้มันคงไม่ใช่ว่าแบบดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยยังไงผมว่ามันต้องดีได้มากขึ้นเรื่อยๆอยู่
ใช่ครับ
ตอนที่เราถ่ายไปงั้นพี่นิวเขาว่าไงบ้าง
ตอนที่เราถ่ายเหรอ ก็ เขาว่าไงบ้างนะ
จริงๆเขาก็บอกโอเคครับเขาชอบเคมีพวกเราสองคนอะไรเงี้ย
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็เล่นเล่นโอเคอยู่ถ้าสมมติว่าถ้าผมว่าถ้าเราเล่นไม่โอเคอ่ะเขาก็คงไม่ให้ผ่านอะไรเงี้ย
ใช่แบบ
เออเขาก็ให้ผ่านมาก็ถือว่าโอเคแล้ว
ผมก็เล่นกับเขามาตั้งแต่เรื่องแรกเนาะตอน16อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออแบบพัฒนาดีนะอะไรอย่างงี้แต่อย่าหยุดพัฒนานะอืม
เขามีวอลกันกองมา
มีอยู่แล้วครับ
ที่แบบว่า
ผมชอบลืมไอ้นี่ล่าสุดเพิ่งโดนไปลืม continue
อ่า
ไม่ได้แบบจำ continue ตัวเองบางทีขยับตัวเยอะอะไรอย่างงี้พี่นิวบอกว่า เจ้าอะกอดอก
แล้วพูดเสียงน้ำมันต้องในห่วงนะ
ไม่ครับผมกับพี่นิวเราสนิทกันอยู่แล้วผมแบบ ตอนทำงานก็คือทำงานแบบ cut ปุ๊บระหว่างพักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเป็นพี่น้องกันปกติเราก็ hang out ด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรปกติครับ
แล้วอย่างเซิร์ฟแบบ
หมายถึงว่าวอมาพูดใช่ไหม
หมายถึงว่าเออพี่นิวต้องบอกอ่ะเขาจะมี character ประจำว่า
ไม่มีเอาผมไม่มีผมในกองเป็นเด็กดี
เหมือนซีไงซีก็บอกว่า
ใช่
ดีๆนะพี่นิว
ใช่แบบเซิร์ฟอาจจะแก้ตรงนี้นิดนึงแต่เขาไม่ได้ใช้น้ำเสียงที่แบบดุ
ซึ่งน้ำเสียงก็ต่างจาก
ต่างจาก
เอ้ยของผมก็ไม่ค่อยดุมีแค่ช็อตนึงแต่แบบวอด่าเลยแต่ว่าเป็นแบบตลกตลกแบบด่าตลกตลกแบบติดติดฮาติดฮา
เพราะว่าชอบลืม continue เดี๋ยวบางทีเล่นเอามือไว้ตรงเอวมือไว้ตรงไหล่มือไว้บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตัดยากมันตัดยากเราก็ต้องเข้าใจเขา
ใช่
แสดงว่าพี่นิวค่อนข้างละเอียดมากเลย
ใช่ครับ
ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยครับ
เรียกครับคือถ้าไม่ con เขาก็จะแบบบางทีถ่ายอยู่ก็แบบอาจจะ cut แล้วก็เอ้ยจาว่ามือขวาขึ้นก่อนมือซ้ายขึ้นก่อนอะไรเงี้ย
อะไรคลิปโลอ่ะ
เป็นครั้งแรกมากเลยที่พี่เคยได้ยินนะที่บอกว่าอารมณ์ไม่ต่อเนื่องอาจจะเป็นการพูดอันนี้คือ
ใช่ครับ
เรื่องการวาง
ใช่ครับบางที แต่ละคัทแต่ละมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเล่นเหมือนกันอ่ะบางทีมันก็ ง่ายกับฝ่ายตัดต่อเขาอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นไม่เหมือนกันบางทีมันก็ยากอะไรเงี้ยครับก็ถือว่า ช่วยกันในทุกฝ่ายแล้วกันให้ทุกคนทำงานง่ายสุด
ก็จะว่าไม่เก่งเหมือนเวลาเขาพูดว่าจะว่ามือมันไม่ขึ้นมันไม่
อ๋อ อาจจะมีกังวลนิดหน่อยเพราะว่าเราจำสิ่งที่เราเล่นไปในคัดแรกไม่ได้จริงๆแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเครียดหรือว่าอะไรครับเพราะว่า
ไม่ ในกองเคยพูดนะว่าพี่ครับเดี๋ยวเทคเนี่ยเดี๋ยวผมกอดอกอย่างเดียวเลยผมจะไม่มาเอามือไปวางตรงอื่น
อ๋อจะได้
ซี
แล้ว
นต่อไปผมอยู่เนี้ย
เออ แล้วไม่ขยับเลย
ท่าเดียวไม่ขยับขยับแต่ปากกับหัว
ไม่แต่ character ของจาว่าในเรื่องมันต้องเป็นคนนิ่งตลอดอารมณ์
ต้อง alert ตลอด
มันไม่ได้นิ่งเหมือนเขานี่
อ๋อไม่ซีนนั้นมันมีเหตุผลที่มันเหมาะสมกับการนิ่งด้วย
ใช่มันอาจจะมีบางซีนที่ต้องอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซีนนั้นมีเหตุผลที่เหมาะกับการนิ่ง
แล้วพอกอดอกนี่คือเราขอเพิ่ม
ใช่
ไม่ใช่ครับผมคือพี่นิวเขาจะไม่ค่อย fix กัน ผมก็เล่นตามสิ่งที่ผมอยากเล่นไปเลยถ้าเขาโอเคเขาก็จะไม่ได้ว่าอะไรแล้วเขาไม่โอเคเขาก็อาจจะบอกเอ้ยจะว่าแบบนี้ดีกว่าไหม
จริงๆเราเล่นเป็นต่างจากตัวเราเยอะมากใน character เพราะเรานิ่งมากในเรื่อง
จริงๆก็ต่างนิดนึงครับเพราะว่าในเรื่องอ่ะเอ้ยชีวิตจริงอ่ะก็คือเวลาเราสนิทกับใครเราก็จะไม่ได้นิ่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องอ่ะมันจะดูเหมือนเป็นคนที่ซีเรียสที่นิ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็น่าจะต่างตรงที่ความนิ่งกับไม่นิ่งนั่นแหละครับใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ มันต่างจากตัวจริงเยอะไหมหมายถึงตัวจริงมันเป็นคน alert หรือว่าเป็นคนอะไรหรือว่า
จริงๆตัวจริงก็นิ่งเหมือนกันแต่ว่าถ้าสนิทอะตัวจริงจะพูดเยอะอะไรเงี้ยแต่ฟาร์มอะในเรื่องอ่ะคือตัวจริงก็นิ่งถ้าสนิทแล้วก็ยังนิ่งอยู่
ก็ยังพูดน้อยอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังพูดน้อยอยู่ก็เป็นคนที่แบบแคร์เอาใจใส่อยู่อะไรเงี้ยใช่
อ่า พูดปุ๊บก็จะมาเป็น MVP เลย
อะไรนะ
พูดปุ๊บก็จะเป็น MVP เลยในเรื่องอ่ะ
คือเหมือน ต่อยน้อยแต่หมัดหนัก
เออ
เหมือน
อ่อยยังไงไม่รู้ให้อ่อยอ่ะ
เออ
มันจะมี dialogue หนึ่งที่เนี่ยจะแบบ พูดเพิ่มมาประโยคนึงประโยคไม่ยาวสั้นๆเลย แล้ว dialogue คนอื่นที่ต้องพูดต่อจากที่คนนี้เขาพูดอ่ะคือแบบ องค์พ่อลงแล้วว่ะ
เออ
ก็ให้มันรู้ไว้ว่าซีนใหญ่แค่ไหน
เพราะว่าในบทของเขาคือเขาพูดมาทีมันจะมีความสำคัญ
ใช่ครับ
ใช่อะ
แต่บทของเราก็คือเป็นคนไทย
ประมาณนั้น เป็นคนไทยพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
อ่า
เป็นไงบ้างร่วมงานกับคู่แรก ความสัมพันธ์กับคู่แรกเป็นไงบ้าง
ก็ ความสัมพันธ์กับคู่แรก
ความสัมพันธ์เด็กกับคู่แรกซีคีเป็นไงบ้าง
อ๋อสี่ขีด
อ๋อ ก็ เราเอาจริงๆผมเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ก่อนเล่นเรื่องนี้อยู่แล้วก็ ไม่มีอะไรต้องปรับจูนครับสบายใจมากไปกองก็เหมือนไปหาเพื่อนรู้สึกชิลมากมีความสุขครับ
อย่างวันแถลงข่าวเขาบอกว่าจาว่าเป็นคนที่เอาคีนลง แต่เมื่อกี้คีนบอกว่าวันนั้นเขาไม่สบายเขาเลยไม่สามารถตอบโต้ได้
ทีใครทีมันละกัน
ทำไมอ่ะ
บางทีเราก็มีผัดกันเอาคนนั้นลงคนนี้ลงแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเราสูสีกันอยู่แล้วมันสมน้ำสมเนื้อ
เพราะว่าคีนบอกว่าเขาไม่ได้เล่นเป็นตัวเองแต่หลายเสียงในโซเชียลบอกว่าเนี่ยแหละตัว
นั่นแหละตัวจริงเขา
จริงดู EP 1ไปนึกว่าเอ้ยคนนี้คือคีนนี่หว่าคนนี้ไม่ได้
ทำไม รู้สึกว่าเขาเล่นเป็นตัวเอง
รู้สึกว่าคีนมันก็อยู่ในกองมันก็ alert ทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วพอแบบมันเข้ากล้องมาปุ๊บในกล้องมันก็ alert อีกก็รู้สึกว่าแล้วเวลาดูอ่ะก็เราคุยกับน้องคีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เอ้ยเหมือนคีนเลยไม่ได้เหมือนแบบเหมือนตัวละครที่เขาเล่นอะไรเงี้ย
เอาเหรอแต่เมื่อกี้คีนบอกเขากังวลมากพอกลับบ้านไปตัวละครยังติดอยู่ในตัวแล้วไม่เอาออกไม่ได้
อ่า ตายละตายละ
ไม่น่าจะเป็นคีนที่ติดอยู่ในตัวละครนะไม่ใช่ตัวละครที่ติดอยู่ในคีน
หมายถึงว่าคีนติดอยู่ในตัวละคร
ที่อยู่ในตัวละครคือเป็นคีน
ไม่ คีนเอาตัวเองไปใส่ตัวละคร
เออ
เออ
คือนั้น
เป็นไงบ้างมาปะทะกันบ่อยมาคู่เราอ่ะ
เอาจริงนะผมเริ่มเบื่อแล้วปะทะคีนอะ
ทำไมอ่ะ
เลเวลน้อยเกิน
ไม่จะมาท่าใคร
ไม่ตอนนี้ผมอยาก up level ละ
ทำไมอ่ะ
ผมอยากเจอมาร์คพาคิน
ทำไมอ่ะ
เขาน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรปีกกล้าขาแข็งกว่า
เพราะว่าอะไรเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะไปเรื่อยนะ
คนนี้น่าจะเลเวลน่าสูงกว่าคีนผมจะแบบอยากเจอของแข็งๆบ้างอะไรเงี้ยเจออันนี้มันอ่อนแล้วไงมันชินแล้วอะ
เออทำไม
ฝากให้คีนฝากแท็กถึงคีนด้วยนะ
เออเพราะว่าคีก็บอกว่าเราก็ไอ้นี่เหมือนกันสู้กับเขาเขาชนะแน่นอนถ้าเขามาเต็ม
โอ้ย
บูเต็มที่
มันดีแค่เสียงดัง
ทำไมอ่ะ
โวยวายเพิ่ม volume กลบเกลื่อน
ทำไมเหมือนคนไม่มีสาระออกว่าเลย
ไม่คือแบบบางทีเขาจะเถียงแพ้บางทีมันคิดไม่ทันไงโวยวายก่อนเลยเสียงดังใส่เลย ใช่แค่นั้น
แสดงว่าเราก็สงสารซี
ไม่สงสารไม่สงสารใครเลย
จริงๆในกองก็คือมันจะแบ่ง
มันนั่งขำ
part กันพี่
เออเมื่อกี้ถามว่า
ขำ
คือ
เราจะเลือกฝั่งไหน
มันจะเป็น part ผมกับซีอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็จาว่ากับคีนจะเป็นฝั่ง extrovert
อ่า
ผมกับซีจะนั่งเก็บ energy ถ้าพูดอะ energy หมด ใช่ อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบการเติม energy ด้วยการพูดคุย
ไม่
อ่า
หมดเหมือนกันคุยกับมันอะ
หมดเหมือนกัน
หมดเหมือนกันแต่ว่าต้องแบบงัด power bank มาใช้
ไม่งั้นพี่ถามจริงส่วนมาก มันไม่ใช่มันคินจะคุยเรื่องอะไรเพราะเขาเป็นคนไทยที่พูดไปเรื่อย
ปกติผมจะไม่ค่อยเปิดก่อนจะมีแต่คีนมาพูดกับผมก่อนก็ topic ส่วนมากจะขึ้นอยู่กับคีน
อ่า
ผมก็อันจริงผมว่าผม ก็มีมุมเงียบๆนิ่งๆเหมือนกันนะ
มี
เอาจริงก็
นิดนึงมีบ้างมีบ้าง
นิดนึงไม่
นิดนึงใช้คำว่านิดนึง
คือก็ไม่ได้แบบเอาจริงผมรู้สึกผมไม่ได้ alert ขนาดนั้นอะแบบ ถ้าไม่มีใครมาสะกิดอะไรผมอะ
คือแบบเขาจะมีช่วงของเขาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเลยบ่ายเลย
วนรอบเหรอ
ไม่ช่วงแบบเลยบ่ายเลยเที่ยงไปแล้วเขาก็จะแบบไม่ไหวละ
อ๋อคล้ายๆเด็กที่ต้องนอนหน่อยนะ
คล้ายๆเด็กที่ต้องนอนใช่เพราะ
นอนกลางวันอย่างเงี้ยเหรอ เออ
เริ่มเย็นแล้วเริ่มแบบเริ่มต้องไปชาร์จ energy แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
สุดท้ายแล้วในซีรีส์เราย้ายไปอยู่ด้วยกัน EP 2แล้วความสัมพันธ์มันจะเริ่มยังไงให้จับตามอง EP
ให้จับตามองทุก EP แหละครับ ก็เอาจริงๆผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงต่อแต่ก็ สนุกแน่นอนครับรับรองว่าสนุกแน่นอนฝากรอติดตามทุก
เรื่อยๆครับ
EP ด้วยแล้วกัน
แต่ว่าจำได้ไหมว่าตัวเองเล่นเป็น character อะไรชื่ออะไร
แวนครับแวน
เออ
เพลงเพราะเลยนะ
ได้ครับขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับ